สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดวาบหวิวสยิวเซ็กซี่มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเคล็ดลับวิธีและเทคนิคในการเล้าโลมหรือปลุกให้ผู้ชายมีอารมณ์หรือตื่นตัวนะครับ อันเนี้ยไม่ยากเลย บอกเลยว่ามันเป็นอะไรง่ายๆ ทำตอนไหนก็ได้ที่มีโอกาสที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน สองต่อสอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไปด้วยกัน นั่งดูทีวีด้วยกัน หรือจังหวะดีๆ ที่เราสามารถอยู่ใกล้ตัวเขา แล้วเราสามารถเอื้อมมือไปสัมผัสไอ้จุดบริเวณที่ผมคัดเลือกมาในวันนี้นะครับ มาในหัวข้อที่ชื่อว่าขาอ่อนผู้ชายนะครับเป็นจุดปลุกอารมณ์ได้อย่างดีนะครับ สาวๆหลายคนคงจะรู้อยู่แล้ว ถ้าใครที่เคยผ่านการเรียนคอร์สออนไลน์ของผมที่ชื่อว่า Best Bible หรือคอร์สอื่นๆก็ตามเนี่ยนะฮะ คุณจะรู้เลยว่าจุดหนึ่งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์และสำคัญมากๆและไวต่อความรู้สึกของผู้ชายก็คือบริเวณขาอ่อน หรือที่เราเรียกกันว่าต้นขานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านในหรือด้านนอกหรือด้านหลังก็ตามนะครับ ผิวเนื้อบริเวณเนี้ยมันบอบบางนะฮะ ผิวผิวตรงเนี้ย ส่วนใหญ่คนเรามักจะไม่ค่อยถูกสัมผัสหรืออะไรก็ตามจะโดนแค่ผิวผ้ากางเกงแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นมันจึงบอบบางและไวเวลาที่โดนมือหรือโดนอะไรก็ตามไปแตะไปลูบไปจับนะครับอ่ะผมมีห้าสเต็ปด้วยกันมาฝากสาวๆ เพื่อให้คุณได้ไปทดลองใช้กับหนุ่มๆของคุณนะครับ ข้อแรกคือ วิธีการลูบนะฮะ ลูบด้วยการใช้มือนะครับ เวลาลูบเนี่ยไม่ใช่ถูอย่างนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าถูนะฮะ เวลาลูบนะครับ เราใช้แค่บริเวณปลายอุ้งนิ้วที่มันนุ่มๆนะครับ แล้วแตะผิวๆไปที่บริเวณต้นขาเขานะครับ แตะผิวๆนะครับ ขึ้นลงนะฮะคุณอาจจะไม่ต้องทำเป็นเหมือนตั้งใจเข้าไปจับเข้าไปสัมผัสก็ได้ อย่างสมมติอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย แล้วช่วงเวลากำลังคุยเล่นอะไรกันอยู่ แล้วคุณทำเหมือนคุณเพลินๆอ่ะ เผลอๆเพลินๆแล้วเอามือไปวางไปที่ต้นขาเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็ลูบขึ้นลง แล้วก็คุยไปด้วยชวนคุยนู่นชวนชวนคุยนู่น ชวนคุยนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ผู้ชายเขาจะรู้สึกถึงการถูกกระตุ้น โดยที่มันไม่ตั้งใจแล้วมันจะดูเซ็กซี่กว่าตั้งใจนะฮะ หรือจะใช้ตอนตั้งใจก็ได้ สมมุติขนาดถูกกอดจูบเล้าลมอยู่แล้วคุณไปลูบบริเวณต้นขาเขาด้านในด้านนอกด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะให้สัมผัสที่แผ่วผิวสยิวในในความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยิ่งถ้าผู้ชายเขาใส่กางเกงขาสั้น หรือเขาเขาเผยเขามีขนบริเวณขาต่างๆเนี่ย แล้วคุณใช้นิ้วคุณเนี่ยไปเกี่ยเล่นไหลขนบริเวณต้นขาเนี่ยต้นขาไล่ขึ้นมาจากหัวเข่าขึ้นมาจนถึงขาหนีบเลยเนี่ย มันจะปลุกอารมณ์ได้ดีแล้วมันจะสร้างความตื่นเต้น ยิ่งเวลาผู้หญิงนะ เอานิ้วหรือเอาเล็บไปเกาๆลูบๆเขี่ยๆไล่ๆนะครับ เริ่มจากข้างบนก่อนก็ได้นะครับ ข้างบนแล้วก็ไล่เข้าไปด้านข้าง ด้านข้างแล้วก็ค่อยล้วงลึกเข้าไปลูบไปเพลินๆอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยกระตุ้นเร้าใจได้มากๆเลย ผมจะบอกเลยว่าได้มากๆเลยนะครับอ่ะหลังจากลูบแล้วนะครับ อันนี้คือไปสู่ช่วงที่สองเป็นช่วงบุกแล้ว สมมุติถ้าเราเราบุกอยู่เนี่ย คุณนอกจากมือที่มันจะสร้างนิ้วมือที่สร้างความเสียวนะปลายจมูกเนี่ยคุณทำในลักษณะของการไซส์อ่ะผมเคยสอนไปแล้วบทเรียนบทเรียนในในอ่าในคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าไซส์นะฮะแต่ครั้งนี้คือเน้นไปเลยตรงต้นขานะครับยิ่งถ้าเป็นด้านในเนี่ยถ้าสมมุติคุณใช้จมูกคุณเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยไซส์ไซส์ไล่ไล่ไปเรื่อยๆปล่อยลมหายใจไปด้วยให้ลมหายใจเราเนี่ยไปถูกผิวเนื้อเขาแล้วก็ปลายจมูกเราไล่อย่างเงี้ยไล่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันคือการไซส์นะครับไซส์ไปเรื่อยๆจากจากข้างนอกเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยตื่นเต้นและรู้สึกสยิววาบหวิวนะครับถัดจากไซส์คือใช้นี้ริมฝีปากนะครับเหมือนที่ผมสอนบ่อยๆจูบอย่างนี้เลย นะครับทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังหรือด้านข้างในเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นข้างในแล้วคุณจูบจุ๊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 บสูงสูงขึ้นไปเนี่ยคนถูกจูบจะรู้สึกแบบอืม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 มันจะแบบมันจะเร่งเร้ามันจะกระตุ้นแล้วมันจะเกิดความตื่นเต้นและความรู้สึกมากกว่าเดิมนะครับยิ่งถ้าทำสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเข้าไปใกล้น้องเคมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะถ้าเขาไม่ได้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะครับน้องเคเขาจะทนหลับอยู่ไม่ได้หรอกครับมันจะรู้สึกตื่นเต้นกระเด้งดึงดังขึ้นมาทันทีนะครับลองดูนะครับอ่ะเริ่มจากมือนะฮะลูบๆมาระดับที่สองเป็นจมูกไซส์ๆนะครับ แบบที่สามคือใช้ปากจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับแบบที่สี่ advance เข้าไปอีกครับคือใช้ลิ้นนะฮะลิ้นก็ง่ายๆไม่อยากทำให้ดูเดี๋ยวมันจะน่ากลัวอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าก็คือใช้ลิ้นเลียเลียไล่เนี่ยนะครับไล่ผิวเนื้อบริเวณนั้นน่ะเลียเบาๆเลียเบาๆเหมือนชิมลิ้มลองลิ้มชิมรสนะฮะเลียเลียวนไปวนมาไล่ขึ้นไล่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอไปข้างๆเฉียดเฉียดแถวจุดสำคัญก็ไม่ต้องไปโดนจุดสำคัญนะครับยิ่งเฉียดบ่อยเท่าไหร่มันยิ่งกระตุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งทรมานเหมือนอยากโดนสัมผัสมากเท่านั้นนะครับแต่ก็ เฉียวไปเฉียดมาเฉียวไปเฉียดมาอย่างเงี้ยมันสนุกมันเร้าอารมณ์คุณได้แกล้งเขาด้วยแล้วตัวเขาจะรู้สึกเหมือนโดนทรมานเหมือนโดนปลุกเร้าเหมือนโดนรุกรำนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่มันจะสร้างความตื่นเต้นให้คู่รักของเราไม่ว่าจะเป็นคู่เก่าคู่ใหม่เนี่ยเทคนิคที่แบบทำเหมือนเฉียดเหมือนเฉียวแต่ไม่โดนของจริงอย่างเงี้ยมันสนุกมันเร้าใจนะฮะอ่ะสุดท้ายเคล็ดลับสุดท้ายของการเล่นกับขาอ่อนนะฮะก็คือการใช้ฟันขบกัดเบาๆนะฮะไม่ใช่ผมบอกให้ใช้ฟันกัดจนแบบเป็นรอยเป็นเลือดไหลเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะกัดขบๆแบบกัดเหมือนมันเคี้ยวเหมือนพอสมมติคุณอยู่ในระดับที่จูบจูบหรือใช้ลิ้นเลียเลียไปสักพักหนึ่งแล้วคุณเปลี่ยนจากการจูบเป็นการกัดหรือเม้มปากอย่างเงี้ยมันก็เกิดความ กระตุ้นตรงจุดช่วงนี้นะฮะช่วงช่วงบริเวณต้นขาและขาอ่อนเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลห้าข้อห้า step ที่เอามาฝากกันเนี่ยนะครับมันเป็นวิธีการปลุกอารมณ์หรือเล้าโลมได้ดีอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมมีสอนอยู่อย่างละเอียดยิบเลยในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะครับพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับสาวฝึกหัดหรือผู้หญิงที่ต้องการจะเรียนรู้ในเรื่องบนเตียงเพื่อไปพัฒนาความรักของคุณให้มันมีความสุขให้มันตื่นเต้นให้มันเร้าใจนะครับใครที่อยากเรียนเพิ่มเติมเพิ่มเติมเนี่ยนะครับสอบถามมาได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ แอท เทรนเนอร์วิค นี้นะครับผมจะรอให้คำตอบอยู่นะครับมาปรึกษาหารือกันได้ในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือจะซื้อคอร์สออนไลน์ก็ได้มีหลายคอร์ส support ในความต้องการที่แตกต่างกันเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียง อยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิคนะครับ บทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณ สร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสิบสาม แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ